วันนี้เนี่ยเฉพาะ H2H อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเอา Manager ด้วยเนี่ย มันจะต้องแยกคลิปนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง CM Manager กับ H2H เนี่ยใช้คนละตัวนะครับ ร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาจัด 10 อันดับนะครับในตำแหน่ง CM และก็ในโหมด Head to Head นะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเฉพาะ Head to Head อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเอา Manager ด้วยเนี่ย มันจะต้องแยกคลิปนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง CM Manager กับ Head to Head เนี่ยใช้คนละตัวนะครับ บางตัวเก่ง Manager บางตัวเก่ง Head to Head นะครับ วันนี้เรามาลุย Head to Head กันก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไร ก็ต้องบอกว่ามี CM ตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือซีดานนั่นเองสำหรับ list นี้นะครับ อันดับที่ 10 ผมให้เป็นตัวนี้เลยครับเพื่อนๆซีดอฟนะครับ ผมมองว่าซีดอฟตัวนี้ยังเล่นได้นะครับ เป็นนักเตะ 4 ดาวนะครับ stamina 5 ดาว ก็เล่นได้จนจบเกมแน่นอนนะครับ แล้วก็มียิงไกลด้วยนะครับสำหรับ AI เซดอฟเนี่ยจะเป็นแนวค่อนข้างขยันนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ทั้งเกมรับและก็เกมรุกนะครับ ต่อมานะครับอันดับที่ 9 นะครับสำหรับอันดับที่ 9 นะครับ ผมให้เป็นวีเอล่านะครับเพื่อนๆวีเอล่าตัวนี้นะครับ ก็สำหรับผมในโหมด H2S เนี่ยยังคงเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่วีเอล่าก็จะเน้นไปที่เกมรับนะครับ มากกว่าเกมรุก ก็เลยให้อันดับที่ 9 นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้กลางแน่นๆเนี่ยรับรองว่าวีเอล่าช่วยได้แน่นอนนะครับ แต่จะต้องยืนคู่กับนักเตะที่มีเท้า5/5นะครับเพื่อนๆ เท้า5/5ก็อย่างเช่นกุลิตนะครับ หรือว่าเดบรอยนั่นเอง ต่อมานะครับ อันดับที่ 8 นะครับ ผมให้เป็นเควินเดบรอยตัวนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดบรอยตัวนี้ก็เล่นได้นะครับในโหมด H2S ก็เป็นตัวที่ยิงโคตรโกงนะครับ โดยเฉพาะการยิง power shot นะครับเพื่อนๆ ยิงดีมากนะครับ และก็ในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเดบรอยตัวนี้หน้ากรอบยังไงก็น่ากลัวนะครับ มียิงไกลด้วย ก็ให้อันดับที่ 8 นะครับสำหรับเควินเดบรอยตัวนี้ ผมจะขอไม่พูดถึงเดบรอยตัวใหม่นะครับในตำแหน่ง CM ซึ่งตัวนั้นก็สามารถเล่น CM ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเล่นในตรงตำแหน่งจะดีกว่านะครับ เรามาต่ออันดับที่ 7 นะครับ สำหรับอันดับที่ 7 นะครับ ผมให้เป็นโลธามาเทอุสนะครับเนี่ยเพื่อนซูเปอร์แมนนะครับ สำหรับมาเทอุสนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัว box to box อยู่แล้วนะครับ ได้ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก แล้วก็ตัวนี้เป็น 4 ดาวด้วยนะครับ stamina เต็ม ข้อเสียอย่างเดียวสำหรับมาเทอุสก็คือตัวเล็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ถามว่าบางไหมก็ไม่ได้บางนะครับสำหรับมาเทอุสเพราะว่าเขามีพลังแฝงร่างกายแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ หรือว่า solid player นี่ครับเพื่อนๆ ตัวเล็กนะครับ แต่ว่าไม่ได้บาง โดยรวมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับมาเทอุสเนี่ยผมแนะนำให้อัพเกมรับนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสามารถเล่นได้จนถึง CB เลยนะครับ เนี่ย CDM ก็ได้ก็แนะนำให้อัพโลนะครับ ตัวนี้จะเก่งเลยวิ่งทั้งสนามแน่นอนนะครับ และมาถึงอันดับที่ 6 นะครับ สำหรับอันดับที่ 6 เนี่ยผมให้เป็น ตัวนี้เลยครับเพื่อนๆลูก้าโมริดนะครับ สำหรับโมริดเองเนี่ย patch นี้ต้องบอกว่าน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็น patch ที่แล้วเนี่ย โมริดในโหมด H2H จะเล่นยากนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า patch นี้เนี่ยโมริด น่าเล่นมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นตัวที่พลิ้วอยู่แล้วนะครับเนี่ย ปกติผมไม่ค่อยแนะนำโมริดในโหมด H2H นะครับ เพราะว่ารูปร่างจะเล็กและก็บาง แต่สำหรับ patch นี้เนี่ยผมค่อนข้างแนะนำเหมือนกันนะครับ ยืนคู่กับกุลิตนะครับ ยืนคู่กับเวียร่าผมมองว่าเล่นได้เลยนะครับเพื่อนๆ ที่ผมเจอมานะครับโมริด train 30 นะครับ เป็นตัวที่โคตรพลิ้ว ความเร็วถือว่าโอเคเลยนะครับโมริดตัวนี้ไม่ได้แย่นะครับ และก็ในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับโมริด จ่ายบอลโคตรดีนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้น่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ patch นี้ แล้วก็มี playmaker มียิงไกลด้วยนะครับเพื่อนๆ คุ้มค่ามากนะครับสำหรับโมริดตัวนี้ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้าเทียบกับ OVR 98 เนี่ยเพื่อนๆ ประมาณ 200M นะครับ และอีกอย่างเนี่ยเล่น Manager ได้ด้วยนะครับตัวนี้ และมาถึง top five ของเรานะครับเพื่อนๆสำหรับอันดับที่ 5 นะครับ ผมให้เป็นตัวนี้เลยครับเพื่อนๆจูดเบลลิงแฮมนะครับ ตัวนี้โคตรเก่งนะครับในโหมด H2H เป็นสาย Box to Box นะครับ ได้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับ ทุกอย่างนะครับ โคตรครบเครื่องนะครับจูดยิงก็ดีนะครับ tackle ก็ดี เดี๋ยวรอร่าง TOTS นะครับเพื่อนๆ สำหรับจูดผมมองว่าร่างนั้นเนี่ย คือ top ของ CM แน่นอนนะครับสำหรับร่างนี้ก็ให้อันดับที่ 5 นะครับเพื่อนๆ และมาถึงอันดับที่ 4 นะครับ ก็ต้องบอกว่าอันดับนี้เนี่ยตัดสินใจยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะสูสีมากนะครับ แต่ผมให้เป็น บัลลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับบัลลักตัวใหม่นะครับ work rate จะเป็นกลางสูงนะครับ ก็จะเด่นในเรื่องของเกมรับนั่นเอง เกมรุกก็มีเติมนะครับสำหรับบัลลักแต่ก็อาจจะไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าเป็น manager เนี่ย ตัวนี้จะเติมมายิงบ่อยมากนะครับเพื่อนๆ แต่ H2H ถ้าเราอัพตั้งรับเนี่ย จะไม่ค่อยเติมนะครับ แต่ถ้าเราอัพกล้ามนะครับ ก็จะเติมเหมือนกัน ก็ผมมองว่า AI ดีมากนะครับสำหรับบัลลักและก็ถ้าได้ยิง power shot แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ยังไงก็เข้านะครับ แล้วมาถึง top 3 ของเรานะครับ อันดับที่ 3 นะครับเพื่อนๆ ก็อันดับที่ 3 เนี่ยผมให้เป็น วีเอล่านั่นเองนะครับ นี่ครับวีเอล่าตัวนี้เก่งมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เกมทำมารอบนี้ buff เท้าวีเอล่านะครับ จาก 3 ก็เป็น 4 นะครับเพื่อนๆทำให้วีเอล่าตัวนี้เนี่ย เล่นเกมรุกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็โดยรวมนะครับวีเอล่าตัวนี้ จะออกแนวเป็น box to box มากกว่าเกมรับนะครับ แตกต่างจากตัวเก่านะครับ ตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่ารับจ๋านะครับเพื่อนๆ แต่โดยรวมวีเอล่าก็ยังเด่นเกมรับมากกว่านะครับ ผมเลยให้อันดับที่ 3 นั่นเอง และมาถึงอันดับที่ 2 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็คือซินาดีซีดานนั่นเอง นี่ครับเพื่อนๆ โคตรน่าเล่นนะครับสำหรับซีดานตัวนี้ มีการ buff work rate มาด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นสูงกลางนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าดีกว่ากลางๆนะครับ โดยปกติซีดานเนี่ย work rate จะเป็นกลางๆนะครับ ตัวนี้ได้รับการ buff มานะครับเพื่อนๆ น่าเล่นขึ้นเยอะเลยสำหรับผมนะครับซีดานเนี่ยคือเดบรอยนะครับเพื่อนๆ แต่เป็นเดบรอยเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนะครับ ครบเครื่องนะครับเพื่อนๆ จะได้ในเรื่องของความแข็งนะครับที่มากกว่าเดบรอย การไปกับบอลเนี่ยได้ดีกว่าเดบรอยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการยิงเนี่ย ผมมองว่าคือเดบรอยเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าครบเครื่องมากนะครับ ในส่วนของพลังแฝงนะครับ ก็จะเน้นไปที่เกมบุกนะครับเพื่อนๆ มีทั้ง playmaker นะครับ มีทั้งยิงผ่านโค้ง และก็เหนือชั้นนะครับ ถามว่าตัวนี้อัพอะไรนะครับเพื่อนๆ ก็ผมแนะนำให้อัพส่งบอลนั่นเองนะครับ เราจะได้ตัวทำเกมนะครับ และเราจะปลดล็อกตำแหน่ง CAM นะครับ ซึ่งก็บ่งบอกนะครับว่าซีดานเนี่ยถนัดเกมรุกมากกว่านั่นเองนะครับ และมาถึงอันดับที่ 1 ของเรานะครับ ก็หลายคนน่าจะเดาถูกนะครับเพื่อนๆ ยังเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากกุลิตนั่นเองนะครับเพื่อนๆ และ patch นี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ patch นี้คือ patch กองกลาง box to box นะครับเพื่อนๆ ก็สุดอยู่แล้วนะครับสำหรับรุดกุลิตครบเครื่องมากนะครับ แทบไม่ต้องอธิบายสรรพคุณอะไรเลยนะครับสำหรับกุลิตก็ยังไงก็ได้กุลิตนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้มันเก่งเกินไปนะครับ เล่นได้ 4 ตำแหน่งนะครับสำหรับรุดกุลิต และที่เหนือกว่าชาวบ้านนะครับ กุลิตมีเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ 9 ตัวที่ผมบอกมาเนี่ย ไม่มีกองกลางตัวไหนมีเลี้ยงเร็วสักตัวนะครับ ยกเว้นรุดกุลิต โอ้โห โคตรโกงนะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็นโนหนึ่งนะครับสำหรับโหมด Head to Head แต่ว่าสำหรับโหมด Manager เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ